สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู ลัคนาธนูด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะ ขอต้อนรับชาวราศีธนู ลัคนาธนูทุกท่านนะคะ เข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีธนู ลัคนาธนูในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เอาละค่ะ เรามาเลือกไพ่พร้อมๆกันนะคะ ขอให้พลังงานโดยรวมของชาวราศีธนูออกมาดีๆ ปังๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะของชาวราศีธนูนะคะ ได้ไพ่หกถ้วย ต่อไปนะคะ สิบไม้เท้า อัศวินเหรียญ คิงเหรียญ สามถ้วย คิงดาบนะคะ ต่อไปค่ะ The Fool นะคะ The Emperor สิบดาบ สองไม้เท้า The Lover สุดท้ายเป็น The Empress นะคะ เอาละค่ะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ลัคนาธนูนะคะ ก็คือท่านราศีธนูก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ หรือท่านใดที่ผูกดวงแล้วนะคะ มีลัคนาสถิตในราศีธนูนะคะ ก็สามารถดูได้ด้วยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาอัปเดตในเรื่องของดวงดาวกันก่อนนะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ดาวมฤตยูนะคะ ซึ่งอยู่ในภพปุตตะเนี่ยจะเคลื่อนย้ายเข้าสู่ภพอริในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ ก็จะทำให้ชาวราศีธนูเนี่ย เข้าสู่วงจรแห่งการแก้ไขปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครเคยสะสมปัญหาอะไรอะไรมา คุณจะมีโอกาสได้แก้ไขนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้าน เรื่องที่อยู่อาศัย เรื่องจิตใจ เรื่องของการงานของคุณด้วยนะคะ แล้วก็ เรื่องของการเงิน การเงินก็น่าจะเป็นการแก้ไขแล้วเป็นไปในทิศทางที่มั่นคงขึ้นนะคะ ใครที่ จะลงทุนทำอะไรในช่วงเวลานี้อาจจะได้มีโอกาสได้ทำนะคะ ได้ลงทุนทำนะคะ เพราะว่าดาว ดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยไปเป็นเจ้าเรือนไปอยู่ภพปุตตะนะคะ ทำให้เรามีโอกาสที่จะ ได้ คิดโครงการใหม่ๆแล้วก็อยากจะทำอะไรที่มันมันผิดแปลกแตกต่างไปจากเดิมคือมันอาจจะถึงจุดที่เราจะต้องเปลี่ยนอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะว่าพลังงานมันมาในรูปแบบนี้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงดาวมฤตยูกันอีกนะถ้าหากว่ามีเวลาจะทำคลิปให้นะคะเพราะว่าเป็นดาวใหญ่ที่เคลื่อนย้ายเจ็ดปีต่อหนึ่งราศีเพราะฉะนั้นอาจไม่ใช่ว่าอาจนะคะจะต้องมีผลต่อดวงชะตาของเราอย่างแน่นอนนะคะโดยเฉพาะเวลาที่เขาเข้าไปอยู่ภพอริเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างนะคะ ทีนี้หลังจากที่เขามาอ่าเราลองนึกย้อนหลังไปอ่ะสักหน่อยนึงนะคะ จากเจ็ดปีย้อนหลังไปเนี่ยดาวมฤตยูเข้าสู่ภพปุตตะของชาวราศีธนูเนี่ยปุตตะแปลว่าโครงการใหม่ๆแปลว่าการสัตว์เลี้ยงก็ได้แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆหรือว่าความรักใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะแปลว่าบุตรแปลว่าบริวารมันมีการเปลี่ยนแปลงไหมในเรื่องเหล่านี้บางคนบางท่านอาจจะมีบุตรบริวารของเราที่ต้องเดินทางไกลจากไปจากจรอะไรแบบนี้นะคะหรือบางคนบางท่านอาจจะต้องเปลี่ยนหน้าที่การงานบ่อยหรือคิดจะไปโน่นไปนี่อยู่ไม่ค่อยสุขในช่วงเวลานี้คือเรายังเอาแน่เอานอนกับชีวิตไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะพอดาวมฤตยูเนี่ยเขาจะย้ายเข้าสู่ภพอริมันทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าเออไม่ได้แล้วนะเราจะมาเสียเวลา ไปมากไปกว่านี้ไม่ได้เราอยากจะเข้มแข็งขึ้นเราอยากจะมั่นคงขึ้นเราอยากจะสร้างฐานะของเราให้มันดีขึ้นอะไรแบบนี้เราอาจจะเปลี่ยนความคิดโดยเฉพาะการที่เราอยากจะเก็บสะสมทรัพย์พอเขาเข้ามาเขาจะเจอกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาว เจ้าเรือนนะคะ เจ้าเรือนอริแน่นอนแหละคุณจะต้องคิดถึงเรื่องของการเงินนะคะความมั่นคงในเรื่องของการเงินการเก็บสะสมทรัพย์ภายในเจ็ดปีนี้คุณมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินและความรักด้วยนะคะอะไรที่ความรักที่ไม่ใช่ของเราก็จะ หลุดลอยไปแต่ถ้าเป็น เจอความรักที่เป็นคู่ของเราแท้ๆจะต้องเจอนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เขาเป็นเกษตรอยู่เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้เจอ คู่ที่จะเข้ามา support มาสนับสนุนมาช่วยเหลือมาปรับปรุงแก้ไขชีวิตมาร่วมเส้นทางซึ่งกันและกันแบบนั้นนะคะเอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวอาจจะต้องมาทำคลิปให้อีกทีนึงนะคะสำหรับเรื่องดาวมฤตยูไว้เป็นแนวทางนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของดาวพุธบ้างในเดือนนี้ดาวพุธจะยกย้ายนะคะตอนนี้ดาวพุธอยู่ในภพปัตตนินะคะเป็นเกษตราธิบดีในภพปัตตนิอยู่ร่วมกับดาวพระดาวอาทิตย์นะคะเจ้าเรือนสุภะ ช่วงเวลานี้นะคะสำหรับคนราศีธนูก็มีความ เข้าอกเข้าใจมีความสุขกับคนรักดีนะคะพูดคุยกันด้วยดีเข้าอกเข้าใจแล้วก็เป็นความรักที่แน่นแฟ้นนะคะเพราะว่าดาวเป็นเกษตรนะคะ แล้วก็ อาจจะมีการคิดวางแผนร่วมกันกับคนรักคู่ครองของคุณว่าคุณอยากจะทำอะไร อะไรยังไงคู่ครองคุณก็พร้อมที่จะสนับสนุนหรืออ่าคนรักของคุณก็พร้อมที่จะสนับสนุนนั่นแหละนะคะ ทีนี้ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะคะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ภพมรณะนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะ มรณะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ หรือความเจ็บป่วยของคู่ครอง หรือเรื่องเอกสารสัญญานะคะ แต่ถ้าเซ็นได้ในช่วงเวลานี้ก็จะดีนะคะ แต่ถ้าเข้าสู่ภพมรณะแล้วอาจจะเลื่อนเวลาออกไปหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรช่วงนี้ดาวพุธเดินเร็วนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเขาก็จะเข้าสู่ราศีกรกฎอ่าไม่ใช่ค่ะ ก็จะเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมก็จะทำให้อ่าเป็นภพสุภะ ทีนี้ก็การทำเอกสารสัญญาอะไรต่างๆ ติดต่อเรื่องอะไร ก็จะสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูในส่วนของดาวศุกร์กันบ้างนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยจะยกย้ายในวันที่ สิบสี่ นะคะ สิบสี่ กรกฎาคม จะเข้าสู่ภพปัตตนิราศีเมถุน เอาแหละถ้าคุณไม่เจอคู่ครองในช่วงเวลานี้คุณอาจจะเจอในช่วงเวลานั้นก็ได้วันประมาณวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้เรื่องราวของความรักการเงินของคุณมีผลโดยตรง เพราะว่าเล็งลัคนานะคะ ก็ใครจะสื่อสารต่อในเรื่องของความรักในเวลานี้ก็โอเคแหละ ถือว่าเป็นช่วงเวลาเป็นช่วงโอกาสที่ดีนะคะ หรือบางคนบางท่านอาจจะได้เจอเจอกับคนรักเก่านะ ความรักเก่ากำลังจะวนกลับมาจากที่จบกันไปนานห่างหายกันไปนานหรืออ่าหยุดการสานความสัมพันธ์ต่อกันไปพักหนึ่งนะ แต่ว่าพอนะคะ พอดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิปุ๊บก็เอาแหละ ก็ความรักก็มาเล็งลัคนาอีกทีหนึ่ง การเงินก็มาเล็งอีกทีหนึ่ง คนรักเก่าอาจจะย้อนกลับมาอีกก็ได้ เพราะเขาเป็นเจ้าเรือนอรินะคะมันจบแต่มันไม่ได้จากอ่ะมันจากแต่มันไม่ได้จบประมาณอย่างนั้นนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะ ชาวราศีธนูและคณาธนูนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่หกถ้วยนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงมิตรภาพที่ดี บ่งบอกถึงเรื่องราวเก่าๆ บ่งบอกถึงความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้ บ่งบอกถึงเรื่องของบุญเก่าบารมีเก่า ที่จะย้อนมาให้เรามาให้คุณเราก็ได้นะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่หกถ้วยมาพร้อมกับไพ่สามถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ The Lover ก็อย่างที่บอกว่าคนรักเก่าอาจจะย้อนกลับมาอีกนะคะ ตำแหน่งปุตตะเป็นสามถ้วย แล้วก็ The Lover ในตำแหน่งลาภะนะคะ พอดาวย้ายออกจากภพอรินะคะอ่ะสิ่งที่เคยจบ สิ่งที่เคยจากแต่มันไม่จบมันจะวนกลับมาอีกนะคะ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของคู่ครอง ในเรื่องของเงินทอง เพราะว่า The Fool ในตำแหน่งปัตตนินะคะ ก็ได้ The Fool ก็ได้อยู่ในตำแหน่งปัตตนิก็หมายถึงว่าการเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะเริ่มต้นกับคนเก่านี่แหละเนาะคงไม่ไปไหนจากที่จบกันไปนะคะ จากกันไปแต่มันไม่จบมันจะวนกลับมาติดต่อกันอีกทีหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ ในเรื่องของความรักก็ถือว่าถ้าคุณได้เจอเจอในการครั้งนี้แล้วก็อาจจะได้คบกันยาวต่อไปนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ การเงินคุณได้ไพ่ สิบไม้เท้านะคะ ไพ่สิบไม้เท้าก็บ่งบอกว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราแบกรับภาระเยอะนะในเรื่องของการเงินนะคะ เรา ต้องการขยับขยายงาน เราต้องการ เงินก้อนใหญ่ แต่ ถึงเวลานี้เราจะสมหวังแล้วนะคะ สิ่งที่เราลงทุนลงแรงไปนะคะ ความเหน็ดเหนื่อยที่เราทำไปนะคะ จะย้อนกลับมาให้เรานะคะ จะมาตอบแทนเราอีกทีนึงในเรื่องของการเงินแล้วเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ คุณจะสมหวังในสิ่งที่ คุณรอคอย คุณจะสมหวังจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนี่แหละ เราจะได้มีโอกาสได้ใช้เงินของเราสักทีนึง เราจะได้มีโอกาสที่จะได้แบบ เออเก็บสะสมทรัพย์ของเรานะคะ ใช้ไม่ใช้ก็อยู่ที่ความพอใจของเราแล้วล่ะ ทีเนี้ย ก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันก็คุ้มเหนื่อยนะคะ มันก็เป็นความสุข มันก็เป็นความอิ่มเอมใจ เห็นไหมคะ จะมีสามไม้ สามถ้วยเข้ามานะคะ ความมั่นคงของเราก็จะมีในอนาคตด้วยนะคะ เอาแหละ ต่อไปนะคะ ไพ่อัศวินเหรียญในตำแหน่งสหัชชะ ก็อย่างที่บอกว่าเราสะสมมานานและการงานการเงินนะคะเราก็อยากที่จะมีเงินก้อน เราก็อยากที่จะสะสม บางคนสะสมมาเรื่อยๆ จนได้เงินก้อนใหญ่ก็มีนะคะ หรือบางคนอาจจะได้มีโอกาสได้เงินมาจากทุกขลาภนะคะ มาจากการพลัดพราก มาจากการสูญเสีย ก็เป็นไปได้นะคะ เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ตำแหน่งนี้ หรือ นะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยนะคะ จะต้องใช้จ่ายเงินในการดูแลรักษาก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อ่ะ อันไหนที่ระวังได้ก็ระวัง อันไหนที่วางแผนได้ก็วางแผนนะคะ คิงไม้ ไอ้คิงเหรียญนะคะ ในตำแหน่งพันธุในเรื่องของการเงินก็ยังถือว่ามั่นคงดีนะคะ เงินที่คุณรอคอยคุณจะได้นะคะ ทำให้คุณมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะคะ เพราะว่าดาวดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริ เป็นเกษตราธิบดีในเรือนอริ นั่นแหละ มันจะได้เงินมาจากการแก้ไข จะได้เงินมาจากปัญหาก็ได้ จะได้เงินมาจากอะไรอะ สิ่งที่ ทุกขลาภก็ได้ หรือ สิ่งที่มันเคยเป็นปัญหาแล้วมันจะตอบแทนเรามาด้วยการเงินอะไรประมาณนี้นะคะ ตำแหน่งปุตตะได้สามถ้วยนะคะ เป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองสามถ้วยปุตตะเป็นโอกาสใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ ส่วนใหญ่คุณจะได้ผลตอบแทนกลับคืนมาอย่างแน่นอนนะคะ หรือถ้าใครไปเจอความรักที่จะเข้ามาใหม่ในช่วงเวลานี้ก็จะกลายเป็นความรักที่มั่นคงในอนาคตได้ด้วยนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ คิงดาบนะคะ ในตำแหน่ง อริเขาบ่งบอกว่าปัญหาต่างๆจะได้รับการแก้ไขนะคะ คุณจะตัดสินใจได้อย่างแน่นอน คืออะไรที่ คุณ ตัดสินใจไม่ได้เมื่อครั้งก่อน แต่ถึงเวลานี้คุณจะเด็ดขาดกับมันและ คุณจะเลือกและ คุณจะตัดสินใจและ มันความจริงทุกสิ่งทุกอย่างจะเปิดเผยให้คุณได้รับได้รู้ว่าอะไรที่จะเป็นประโยชน์ อะไรที่จะเป็นคุณค่าสำหรับคุณ คุณจะเลือกในสิ่งเหล่านั้นนะคะ The Fool มาในตำแหน่งปัตตนิก็บ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะ การที่เป็นอิสระ การที่เริ่มต้นใหม่ การที่เหมือนกับว่าเราอาจจะเจอคนที่เข้ามา อ่า อาจจะเป็นคนที่ร่าเริงสดใส อาจจะเป็นคนที่ อ่า friendly สำหรับเรา อ่า ทำให้เรามีความรู้สึก กระชุ่มกระชวย มันเป็นไพ่ที่ของเด็กๆอ่ะ มันเป็นไพ่แห่งความสุขสดใสนะคะ ถ้าคนรักความรักเข้ามาในช่วงเวลานี้ก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ The Emperor นะคะ ต่อไป The Emperor ในตำแหน่งมรณะ ก็บ่งบอกว่าเอาแหละ ปัญหาเก่าแก่ต่างๆที่คุณสะสมมาคุณจะแก้ไขมันได้ คุณจะจบปัญหาได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณจะบริหารจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย The Emperor เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า ความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัญหาต่างๆที่มันรายรอบตัวเรานะ ถึงเวลาที่คุณจะจบปัญหา ถึงเวลาที่ พอสิบไม้เท้าเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่ง สุภะนะ สิบไม้เท้ามันหมายถึงไพ่แห่งการจบ คุณจะจบปัญหาได้ พอคุณจบปัญหาได้ความสุขความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นมานะคะ พอปัญหามันจบสิ่งต่างความสุขมันก็เกิดขึ้นมาอย่างที่ คือทุกเราจะสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเอง เวลาที่เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ นะคะ เราจะหลุดพ้นมาจากความทุกข์ได้แบบนั้นนะคะ The Emperor ก็บ่งบอกว่าความประสบการณ์ผู้มากด้วยความมีความรู้ความประสบการณ์ผู้ที่เก่ง ผู้ที่มีความสามารถรอบตัวรอบด้าน และเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจและมีความอดทน ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงาน คือคุณถือว่าคุณเก่งอ่ะ คุณ ผ่านมันมาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณก็จะได้ ในสิ่งที่คุณต้องการคุณหวังอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานะคะ มันใช้เวลาอยู่แล้ว สิบไม้เท้ากับ The Emperor เนี่ย คุณสะสมประสบการณ์ตัวเองมาอย่างยาวนานมากนะคะ แต่มันก็นำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง สิบดาบในตำแหน่งสุภะนั่นแหละ ก็ทำให้คุณจบปัญหาได้ พอคุณจบปัญหาความสุขก็จะเกิดขึ้นมานะคะ สิบดาบในตำแหน่งสุภะก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ การจบการ เจ็บป่วยการพลัดพรากสามารถเกิดขึ้นได้นะคะสองไม้เท้าตำแหน่งกัมมะก็อย่างที่บอกว่าจะมีการขยับขยายต่อไปในเรื่องของการงานการเงินนะคะ งานที่คุณทำอยู่เงินที่คุณต้องการเนี่ยมันจะมาเรื่อยๆมันจะสามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้ถึงขั้นระดับคิงเหรียญเลยทีเดียวนะคะ The Lover ตำแหน่งลาภะเอาแหละไม่ว่าจะขยับขยายงานการไปทางไหนมักจะได้รับการ ต้อนรับการสนับสนุนด้วยดีนะคะ The Empress ตำแหน่ง วินาศก็บ่งบอกว่าอนาคต เรา มีโอกาสที่จะสร้างความสุขความมั่นคงให้กับตัวเองวินาศแปลว่าสิ่งที่ มีขอบเขตสิ่งที่ ปิดบังซ่อนเร้นสิ่งที่ มีข้อจำกัดนะคะสิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่จะต้อง เกิดขึ้นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นตำแหน่งที่อยู่หลังลัคนาแต่เป็น The Empress ก็หมายถึงว่ามันอาจจะมีความมั่นคงซ่อนอยู่เราจะซ่อน ไว้ซึ่งความมั่นคงในชีวิตของเราเราสามารถเก็บสะสมทรัพย์เราสามารถที่จะทำ อะไรอะไร ให้เกิดความ พึงพอใจให้กับตัวเองนะคะ ให้เกิดความสุข ให้เกิดความสำเร็จขึ้นในชีวิตของเราเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินและความรักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นความรักก็เป็นความรักที่จะมั่นคงคือเก็บรักษากันไว้ได้นะคะถ้าเป็นการเงินก็เป็นการเงินที่มั่นคงคือเราเก็บสะสมทรัพย์ไว้หรือซ่อนไว้ไม่ให้ใครเห็นอะไรประมาณอย่างนี้สามารถเป็นไปได้นะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะคะก็ ดวงชะตาท่านมาถึงจุดหนึ่งที่จะได้รับบุญเก่าบารมีเก่าแล้วล่ะนะคะที่จะย้อนกลับมาให้ผลดีนะคะก็เตรียมตัวเตรียมใจยอมรับนะคะแล้วก็เดินหน้าต่อไปก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนท่านใดที่ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยก็ใช้ความอดทนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ก็ขอให้ผ่านไปโดยง่ายนะคะเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมานะคะก็ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝาก ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้เผื่อท่านใดสนใจที่จะดู ตรวจดูดวงชะตาโดยส่วนตัวนะคะขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ